สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ LungMeeFaster กับเกม Monster Hunter Rise นะครับผมก็ EP ที่แล้วนี่เราก็ ฝึกฝนนะครับใน quest แรกนะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ผม จะอธิบายนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธนี่มีหลายประเภทมาก มีให้ใช้แบบว่าแล้วแต่ความถนัดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นผมจะชอบใช้ไม่ดาบใหญ่ก็ค้อนนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือ ดาบใหญ่เนี่ยสามารถที่จะตี monster ระดับสูงได้แบบ damage รุนแรงมาก แต่ข้อเสียคือเชื่องช้านะครับ long sword นี่คือรุนแรงลงมาหน่อยแต่เร็วมากนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น item สำหรับคนที่ <coughs> ต้องการเล่นโซโล่เลย ใครโซโล่เก่งๆ เล่น long sword นี่คือสู้ได้ทุกตัว <laughs> แล้วก็อันนี้ดาบโล่นะครับ ดาบโล่ ดาบคู่ หอกแหลมนะครับ หอกปลายปืนมีโล่นะครับ แล้วก็ค้อน อันนี้ค้อนคุยเอาไว้เป็นสาย support นะครับ Switch Axe เป็นขวานสลับเป็นอะไรได้ เป็นดาบได้นะครับนี้ Charge Blade เป็นดาบชาร์จอะไรสักอย่าง ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาวุธนี้เป็นอาวุธที่แบบใหม่ๆสำหรับผมเลย อันนี้เป็น พองแมลง อันนี้สายพิ้วสายกระโดดกลางอากาศนะครับ แต่ผมเล่นไม่เป็น <laughs> โอเคก็ <coughs> สำหรับผมนี่ผมใช้เป็น แรกๆผมใช้เป็นดาบคู่ก่อนดีกว่า เดี๋ยว <laughs> มันไม่มีอะไรให้เหรอ เดี๋ยวผมดูก่อน อาวุธมีแจกไหมไม่มีนะครับ อาวุธไม่มีแจก อ๋อ นี่นะครับ ถ้าสังเกตนะ ตรงด้านขวานะครับ ด้านขวา มันจะมี attack นะครับ คือ damage แล้วก็ sharpness นี่คือความคม ซึ่งสังเกตดูจะมีคมสีเขียวๆนะครับ ก็คืออันเนี้ยเรียกว่าคมเขียว มีคมเขียวเหลืองแดงส้มแดงนะครับ แดงนี่คือ ไม่มีความคมอยู่เลย เพราะฉะนั้นเกมเนี้ย ระหว่างที่เราตีความคมจะลดลงนะครับ ความคมลดลงก็คือเราจะตีมอนเนี่ยไม่ค่อยเข้า เราต้องรับมีดระหว่างที่สู้ไปด้วยนะครับ สู้ไปคือแบบ พอความคมลดเราตีไม่เริ่มตีไม่เข้าละเราก็รับมีดไปด้วยนะครับ โอเค แรกๆผมเล่นเป็นค้อนเลย ผมถนัดค้อนอ่ะ ผมเล่นค้อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ชุดนี่เราได้ชุดแจกฟรีมาอยู่แล้ว มี Black Belt นี่ Black Belt เลยนะครับ เพราะว่ามัน defense 30 นะ ยังไงก็ต้องใส่ชุดนี้แหละ <laughs> โอ้เดี๋ยว มี Black Belt แบบ high rank ด้วย เอานี้แหละ <laughs> เอาชุด high rank ดีกว่า แต่ชุด high rank มันจะโกงไปไหมสำหรับต้นเกมอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ผมว่าเราสู้ง่ายๆไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ โอเค อ่ะเรียบร้อยนี่คือชุดต้นเกมของเรานะครับชุด high rank เนี่ยสามารถที่จะเล่นจนจบเกมได้เลยนะ สามารถใช้ชุดเดียวเปลี่ยน <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับหรือว่าเราท้าทายตัวเองดี ท้าทายตัวเองไหมโดยการที่ไม่ใช้ชุด high rank นะครับเอาไหม เป็นชุดเริ่มต้นแล้วกัน ชุดเริ่มต้นเลยอ่ะ <laughs> แบบชุดนี้เลยครับ ถือว่าเป็นการท้าทายตัวเองนะ เพราะว่าชุด high rank นี่เป็น quest ที่มันให้มานะครับแบบเอาไปใช้ได้เลยผมไม่ใช้แล้วกัน โอเครอให้เกมมัน save ก่อน เรียบร้อย <coughs> เราก็มาคุยกับแม่นางคนนี้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยมันจะมี Training Quest อันนี้ไว้เราฝึกซ้อมนะ ผมไม่รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้หรือเปล่า แต่นี่คือ quest หลักนะครับก็คือ Village Quest ซึ่งพอเราเข้ามาเลเวล1เนี่ยมันก็จะมีด้านบนนะครับบอกว่าให้เราเล่น Key Quest ให้เสร็จ 0/2 นะครับ Key Quest ก็คือสีแดงๆอันนี้ เราจะต้องเล่นอันเนี้ย2อันเลือกเล่น2อันนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกมันก็จะมี quest พิเศษขึ้นมา อันดับแรกคือ <coughs> อันนี้เราต้องฆ่าตัวจากราสอะไรสักอย่างเนี่ย8ตัวนะครับ อันนี้คือส่งเห็ด แล้วก็ ส่งอะไรไม่รู้นะครับ Fly Lantern อันดับแรกผมเล่นส่งเห็ดก่อนแล้วกันนะครับจะให้ดูว่า quest ธรรมดานะครับเป็นยังไงไป let's go เริ่มต้นมานะครับเราก็จะเริ่มมาแบบนี้ซึ่ง ผมยังเปิด map ไม่ครบนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่เหมือนเป็นเมฆป้องกันอยู่นะครับ โอเค พอเราเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยขึ้นมานะครับ <laughs> ขึ้นมาแล้วก็ไปเลย เก็บของตามทางไปด้วยนะครับของเต็มเราไปขายได้ทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเก็บได้เก็บไปก่อน นี่นะครับในแมปถ้าสังเกตดูนะครับ นั่นคือเป็นจุดที่แนะนำว่าเห็ดอาจจะอยู่ตรงนั้นนะประมาณนี้นะครับโอเคพอเรามาถึงที่นะครับมันมีมอนป้องกันอยู่เราก็ตีตีไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้คือข้อดีของค้อนนะครับคือ damage นี่รุนแรงมากแต่ว่า <laughs> สังเกตได้เลยว่ามันจะช้ามาก เฮ้ยเดี๋ยว ผมสังเกตว่าผมไม่มีนี่นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมไม่มี เมาส์ด้านข้างนะครับซึ่งค้อนมันต้องมีเมาส์ด้านข้างด้วยอ่ะ <laughs> เมาส์ที่ผมเล่นมันไม่มีปุ่มตรงนิ้วโป้งอะครับ ไอ้ปุ่มเล็กๆทีนี้มันทำให้ผมเล่นค้อนแล้วชาร์จไม่ได้นะครับ อ้าวตายหมดแล้วเหรอ <coughs> กดชิปในการเก็บนะครับอันนี้ เนี่ยครับพอเราฆ่าตายเราสามารถที่จะแล่หนังได้ในการกด F นะครับอันนี้ผมได้เกล็ดมานะ เกล็ดจากาสเกล <coughs> แบบนี้นะแล้วก็เอาเกล็ดเนี่ยไปทำชุดทำอาวุธได้นะครับนี่คือเสน่ห์ของเกมนี้เลยที่ตรงจุดเลข3นี้ไม่รู้ว่าเห็ดมันอยู่ไหนนะครับ นี่จุดใกล้ๆเลยผมอยู่ใกล้ๆผมคิดว่าน่าจะอยู่ด้านบนผมก็เลยลองขึ้นไปดูนะครับโอเคใช่จริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูผมไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นเห็ด <laughs> ก็เลยลองขึ้นมาด้านบนดูนะครับโอเคอันนี้ได้มา1ชิ้นแล้วนะครับเห็ดที่เราตามหาโอ้โหได้ระเบิดบาเรล ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> เก็บมาก่อนนะครับเราคล้ายๆเหมือนมาฟาร์มครับเก็บอะไรได้เก็บนะแต่ว่าดูกระเป๋าด้วยนะเพื่อ <laughs> กระเป๋าเต็ม ตี โอ้เล่นลำบากครับเล่นค้อนไม่มีปุ่มข้างเนี่ย <laughs> มันชาร์จไม่ได้นะครับ
無駄にはしない。
อันนี้ izuchi นะครับ izuchi โอ้ได้หาง
取らせてもらう。
บางชิ้นส่วนเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะออกไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น หนังนี่จะออกง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้ครับไอ แบบหางจะออกยากหน่อยอะไรประมาณนี้ครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่
調べてみよう。
โอเคขึ้นมาดีกว่าได้เสริมความว่องไวโอเคอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นแร่นะครับในเกมนี้จะมีแร่ด้วยนะครับ พอเราตีปุ๊บเราก็ได้แร่มาซึ่งแร่นี่จำเป็นนะครับสำหรับการที่ทำอาวุธ อาวุธเนี่ยจะมีประมาณ2ประเภทนะก็คืออาวุธที่ทำ จากแร่นะครับแล้วก็อาวุธที่ทำจากกระดูก ซึ่งอาวุธที่ทำจากแร่นี่คุณสมบัติส่วนใหญ่จะคมนะครับความคมนี่จะเป็นเลิศเลย ส่วนอาวุธที่ทำจากกระดูกนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น เราทำจาก อาวุธจากสัตว์ที่มีพิษนะครับอาวุธนั้นก็จะเป็นอาวุธธาตุพิษอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ damage จะธาตุก็จะแรงกว่าอาวุธที่เป็นคมนะครับ แต่คมนี่ก็แรงเหมือนกัน <laughs> แต่อาวุธกระดูกจะแรงกว่านะแต่คมน้อยนะครับ โอเคอีกจุดหนึ่ง
何かいいものは。
เหลืออีก2อันนะครับเดี๋ยวผมลงไปด้านล่างดีกว่า เฮ้ยมีงูงู งูงู <laughs> ตกใจ ปึ๊บอันนี้เราใช้ไวบัคให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ขึ้นมาด้านบนได้ อันนี้คือข้อดีของ ภาค Monster Hunter Rise เลยครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีไวบัคใช้นะลำบาก <laughs> แต่นี้มีไวบัคแล้วสามารถที่จะหลบมอนได้นะครับเข้าตีมอนได้แบบรวดเร็วครับ แล้วก็ ขึ้นมาบนที่สูงอันนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ <coughs> นี่เรียบร้อย โอ้โห เสียงอย่างแมน <laughs> หน้าอย่างสวยเสียงอย่างแมนนะครับ <coughs> quest complete เรียบร้อย อันนี้เป็น quest เก็บเห็ด ก็จะได้เห็ดมาเยอะเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำ quest เกี่ยวกับการตี ไอตัว izuchi เมื่อกี้นะครับ ของ izuchi ก็จะมาเยอะเป็นพิเศษ อยู่ที่ quest ที่เรารับมาเลยนะครับ พอเราทำ quest เสร็จ ก็จะกลับมาที่หมู่บ้านนะครับ ซึ่งของที่เราได้มาเนี่ย เรามาเก็บตรงนี้ได้นะครับ manage item กดอะไรอะกด shift ปะในการที่จะจัดเรียงสินค้า F ไม่ใช่ ไม่ใช่ กด Tab กด Tab ในการจัดเรียงนะให้มันจัดให้ อันนี้เราก็เก็บไปเลยไม่ค่อยได้ใช้หรอก แล้วเนื้อสด เนื้อสด ใช้อันนี้มากกว่านะครับ อันนี้พิษเก็บไว้ เนี่ย อันนี้เราก็เก็บ <laughs> เก็บไม่ค่อยได้ใช้หรอก ถ้าไม่เล่นสายปืนนะครับ โอเค ผมเปลี่ยนเป็น <coughs> อาวุธใหม่ดีกว่า เพราะว่าผมไม่มีปุ่มด้านข้าง ผมเล่นค้อนไม่ได้นะครับ ผมเล่นเป็น อันนี้ก็เล่นไม่ได้อะ มันต้องใช้ปุ่มข้างหมดเลยครับ ต้องเล่นอะไรดีเนี่ย โอเค ผมว่าผมเล่น ค้อนนี่แหละ แต่ผมลองเปลี่ยนเป็นใช้จอยดูนะครับ ผมก็ลืมวิธีการเล่นกับจอยไปหมดแล้ว <laughs> โอเค มาที่ quest ครับ quest village
絶好の狩猟日和ですね。
โอเค มาเป็น quest ตัวนี้เลยครับ ฆ่า8จักราดนะครับ
吉報、お待ちいつでも
แล้วก็กด RT ตัวนี้
遊びに来てください。
โอเค ลองใช้จอยดูนะครับ ผม <laughs> ไม่เคยเล่นจอยเลยครับภาคนี้ แต่เมื่อก่อนเล่นจอย <laughs> ภาคก่อนๆเล่นจอย นี่ อันนี้คือผมต้องการใช้นะครับ <laughs> เนี่ยผมต้องการใช้ ในปุ่มที่ผมบอกครับ ไอ้ปุ่ม ปุ่ม <laughs> ลืมแล้ว ปุ่มด้านข้างเมาส์ครับที่ต้องใช้ มันจะชาร์จแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ damage จะแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวใช้จอยให้ชินดีกว่า ที่จริงเมื่อก่อนมันต้องเล่นกับจอยนี่เลยถึงจะหนุกนะครับ ขึ้นมาตัวไหนวะ อันนี้
田村の里、秘伝の砥石だ。
อ้าว อ๋อ นี่ อันนี้แบบนี้ โอเค ตัวจักราดอยู่นี่เหรอ ปุ๊บ มันหลับอยู่นะครับ เราอัดได้เน้นๆ ฟรี ตีฟรี แบบนี้ โอเค <laughs> มีซ้ำด้วย เฮ้ย เดี๋ยว ผมก็ลืมปุ่ม โอเค กด B เพื่อหั่น เล่เนื้อ แบบนี้ชาร์จฟรีเลยนะครับ เอ้ย มัน โอ้โห มันตื่น มันตื่น แบบนี้ โอเค เล่เนื้อ โอเค แล้วขึ้นหมากดตัวอะไรเนี่ย ขึ้นหมากดตัว B ค้างนะครับ B ค้าง โอเค มุมกล้องมันจะสู้เมาส์ไม่ได้นะ เมาส์ มุมกล้องของเมาส์จะโฟลว์กว่านะ เพราะว่าเราขยับตามมือแล้วได้ครับ โอเค มันอยู่ที่ความถนัดนะ <laughs> โอเค มา นี่ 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 ปาดไป โอเค เรียบร้อย อีกหนึ่งตัว
無駄にはしない。
เรียบร้อย ได้หนังมานะครับ อีกหนึ่งชิ้น โอเค ดูเหมือนว่าตัวอื่นจะอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าสังเกตดู ไม่มีนะครับ อ๋อ เป็นอีกเขาหนึ่ง อยู่ด้านนู้น <laughs> โอเค ผมไม่ไปแล้วกันฝั่งนู้น อันนี้ โอเค มาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้ ผมไม่ถนัดปุ่มว่ะ <laughs> ผมต้องเล่นกับเมาส์แหละ แต่ว่าผมต้องไปหาเมาส์ที่มีปุ่มด้านข้างมานะครับ โอเค ตีมัน ปุ๊บ ฟาด ตาย อีกตัวหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งก่อน เฮ้ย วิ่งไปไหนเนี่ย ว่า <laughs> โอเค ให้น้องหมาจัดการให้นะครับ ระหว่างไม่ถนัดปุ่ม <laughs> โอเค ได้หนังมาแล้ว อ๋อ ผมว่าละ ปกติผมวิ่งเมื่อก่อน ผมจะไม่ได้ใช้ R1 วิ่งนะ นี่ผมต้องกด R1 วิ่ง R2 เป็นการชาร์จนะครับ เพราะเมื่อก่อนมันชาร์จ มันรู้สึกว่าจะกด R1 ชาร์จมั้ง ปุ่มมันสลับกันนะครับ เลยงงๆเนี่ย เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ โอเค ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนเหมือนกับ คล้ายๆแบบบ้านร้างป่ะ <coughs> นี่ครับ เต็มเลยเพียบ โอเค ตีมันตรงนี้แหละ หมุน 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 โอเค เรียบร้อย พอเราฆ่าครบทั้ง8ตัวนะครับ ตาม quest มันก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังเลยนะครับ 60 วิ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับ เรารีบทำอะไรเรารีบเลย <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นตอนที่เราสู้กับบอสครับ เราก็จะต้องมาเก็บกระดูกบอสแบบนี้ด้วยนะ ซึ่ง <laughs> ตัวเล็กๆพวกนี้มันจะชอบกวนเรานะครับ เราเก็บกระดูกนี้ใช่ไหม มันก็จะจ้องจะตีเรา ไอตัวนี้ตีช้าหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ระหว่างนี้เราก็ตีมันได้ เก็บของเพิ่ม ฟาด โอเค เก็บ
もらっていくぞ。
ขออภัยในความไม่คล่องกับปุ่มด้วยนะ ผมว่าเล่นเมื่อก่อนเล่นกับจอยก็จริงนะ แต่เดี๋ยวนี้มันผมชินกับเมาส์คีย์บอร์ดไปแล้วอะเกมคอนโซลผมไม่ค่อยได้แตะแล้วนะ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เนี่ยเหมือนกัน move ซ้าย move ขวาเนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยคล่องเหมือนกับเมาส์นะเมาส์มันจะตามมือเราได้นะครับ อ่ะ
狩猟成功。
เรียบร้อย เสียงหรอ เรียบร้อย quest complete เราก็จะได้ของมานี้ แล้วก็ take all เรียบร้อย โอ้โห ใช้เวลานานมาก <laughs> แค่ตีชักการใช้เวลา 6 นาทีเลย แบบนี้นะครับ อันนี้ quest ก็จะเสร็จ พอเราทำ quest เสร็จปุ๊บ quest หลักก็จะโผล่มานะครับ เราก็ไปคุยกับ quest ที่อยู่ด้านบนนะครับ จะบอกว่าให้เราไปคุยกับใครนี่ครับ แล้วก็ เราก็จะกลับมาคุยกับ ฮิโนะ ฮิโนะใช่ไหมชื่อ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเกมมัน save อยู่ <laughs> โอเค
いいお天気ですね。
ฮิโนะนะครับ ก็จะมี quest หลักโผล่มาให้เรา
特別なクエストが 追加されましたよ。
นี่นะครับ Urgent Quest อันที่2นะครับ เป็น quest 2ดาว ให้เราไปฆ่าตัว izuchi แบบตัวใหญ่นะครับ great izuchi นั่นเอง เราต้องไปฆ่าให้ได้ ซึ่ง
ご自愛ください。
ไม่ถนัด <laughs> ไม่ถนัดเลย ผมจะ ตีใน quest ในคลิปนี้แหละนะครับ ถือว่าจบ ดาวแรกใน quest นี้ไปเลยนะ ก่อนอื่นผมเปลี่ยนอาวุธก่อน มันชาร์จไม่ได้อะเล่นจอยผมไม่อยากเล่นเลย มันไม่ถนัด เล่นเป็นดาบคู่แล้วกันครับ ดาบคู่ Dual Blade นะ แต่ว่าเดี๋ยวเล่นเป็น เล่นด้วยกับเมาส์
特別なクエストをご確認くださいな。
โอเค รับ quest great izuchi ไปโอ้ <laughs> คล่องกว่าเยอะเลยพอเปลี่ยนมาเป็นจอย เอ้ยพอเปลี่ยนมาเป็นเมาส์คีย์บอร์ด <coughs> นี่นะครับ เป็น cutscene ของบอสตัว great izuchi นะครับ ไอตัวนี้เป็นสัตว์กินพืชนะไอตัวข้างหน้า แต่ great izuchi นี่ สัตว์กินเนื้อนะครับ ก็มาไล่กินคนอื่น นี่ เราจะได้เห็นว่าดาบมันมีดาบอยู่ที่ปลายหางด้วยนะครับ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราสามารถตีหางได้นะครับ อาจจะหางไม่ขาดแต่อาจจะดาบตรงหางอาจจะแตกก็ได้นะครับ หรือว่าไม่แตก <laughs> นี่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า <coughs> แสดงว่ามันมีไอเทมพิเศษเกี่ยวกับหางแน่นอนครับ Great izuchi โอเค มา เราได้เวลาในการล่ามัน 50 นาทีนะครับ ซึ่งปุ๊บ ผมก็ กิน Energy นะครับ ให้เต็มก่อน หลอดสีเหลืองสังเกตจะมีหลอดสีแดงนิดหน่อยนะครับ อันนั้นคือสุดได้แค่นี้นะครับ แล้วเราจะกินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันก็จะลดลงมานะครับ หลอดสีเหลือง โอเค izuchi อยู่ตรงเลข4ครับ ตรงนั้นประมาณนั้น <coughs> โอเค เราวิ่งมาถึงแล้วครับ นี่ครับ great izuchi ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ เราก็สามารถที่จะ โสยตูดได้เลย ตีแบบนี้
目標発見。
นี่แบบนี้แบบนี้ ลบ โอเค ที่จริงดาบ <laughs> มีดสั้นคู่นี่ก็จำเป็นที่ต้องใช้ปุ่มด้านข้างเหมือนกันนะครับ ในการที่จะเปิด ulti นะ แต่ว่า ผมสู้แบบไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้ ตีปกติก็แรงอยู่แล้วนะครับ โอเค ระหว่างมันล้มแบบนี้เราก็ ซ้ำนะครับ ซึ่งพยายามซ้ำให้โดนหัวนะ ส่วนใหญ่ monster ส่วนใหญ่เลย จะอ่อนที่หัวนะครับ ทุก แทบจะหลายตัวเลย สังเกตนะครับ หัวมันจะสั้นๆแล้วนะครับ สั้นๆนี่คือหมายถึงว่า <laughs> หัวมันแตกนะครับตอนนี้ โอเค ตีตี ลบหลบไม่ทัน อ๋อ เราสามารถการที่จะใช้ไวบัคบวกสเปซในการฟื้นตัวเองมาได้เลยนะครับ อ๋อ นี้น้ำตา <laughs> ตีจนน้ำตาไหล อุ้ย ลบ มันจะพลาด โอเค เราต้องดู movement ของมันด้วยนะครับ มันจะมีเอ้ย เดี๋ยว ทำไมมันเดินแบบนั้น ใกล้ตายเหรอ ยัง โอเค ตีหาง ตีหาง ลบ ลบ ดี ดี ไม่โดน อุ้ย อ่ะ ถ้าสมมติว่าเราสู้มาแบบนี้นะครับ รู้สึกว่า เอ้ย ลำบาก เราหนีก่อน นะครับ หลบมุมนี้ก็ได้ แล้วก็เติมเลือดนะครับ สังเกต movement มันให้ดี ปึ๊บ โอ้ อันนี้ท่าไม่ตายมาเลยครับ ฟาด3ที โอเค นี่หางมันแตกแล้วนะครับ หลบ <laughs> หางมันแตกก็คือสังเกตที่หางมันนะครับ ตรงดาบมันจะเละๆแล้วนะครับ ฟาด ฟาด ข้อดีของดาบสั้นนะครับ ก็คือ damage ที่รวดเร็วนะ
逃げたか。
อาจจะไม่แรงมากแต่เร็วนะครับ ซึ่งเร็วเนี่ยมันก็ ทำให้แรงนั่นแหละ <laughs> ถ้าเราตีโดนทุกๆดอกนะครับ เดี๋ยวผมขอ มันหนีมาทางนี้นะครับ เราก็รีบเดินตามมานะ ที่จริงอย่าปล่อยให้มันหนีมาตัวเดียวแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ มอนบางตัวถ้าใกล้ตายหรือเลือดน้อยนะครับ มันก็จะแอบมาหาอะไรกินเพื่อเพิ่มเลือดตัวเองนะครับ จากที่เราตีแบบใกล้ตายอยู่แล้วมันอาจจะฟื้นขึ้นมาสักครึ่งหลอดเงี้ย เกมนี้สังเกตไม่ได้นะครับว่าตัว monster มันเหลือเลือดเท่าไหร่นะ แต่สังเกตตอนแบบใกล้ตายได้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ที่บนขวานะครับ ตรงรูปของ monster ครับ หรือมันจะมีอาการขากระเพกนะครับ ลบ
仕掛けてくる。
ลบ ท่านี้ ฟันต่อเนื่อง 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 ไม่ให้หยุด ไม่ให้หยุด ไม่ให้พัก ไม่พัก เนี่ยครับ ขวาบนนะครับ สัญลักษณ์แบบเป็นตากากบาทสีน้ำเงินหน่อยนะ คือใกล้ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใช้แฟตบัคนะครับ นี่แบบนี้ นี่จะทำให้มอนสตันนะครับ ที่ผมเก็บแมลง ตรงที่กำแพงตลอดครับ มันก็จะมาเป็นแฟตบัคแบบนี้แหละ ที่จริงมอนสเตอร์ใกล้ตายเนี่ยเราสามารถจับได้นะครับ แบบจับเป็นนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เอาเครื่องมือมานะ ก็ต้องตีแบบนี้แหละ จนกว่ามันจะตาย เน้นที่หัว เน้นที่หัว นี่เรียบร้อย เกต izuchi ตายไปที่เรียบร้อยนะครับ มาแล้วเราก็มาแล่เนื้อ โอ้ <laughs> กดผิด โอเค แบบนี้นะครับ ซึ่งบอลธรรมดานี่ มันจะ ทำได้แค่ชิ้นเดียวนะ จะแล่เนื้อได้แค่ชิ้นเดียว แต่เป็นบอสนี้จะ3ชิ้นนะครับ ปึ๊บ โอเค ได้ Screamer Sac กับ หนังนะครับ Screamer Sac นี่ก็น่าจะเป็นที่มันคำรามครับ เป็นเหมือนกล่องเสียงมันนะว้า อันนี้ยังติดสตันอยู่เลย โอเค ตายแล้ว
もらっていくぞ。
โอเค โอ้ได้หางมา เนี่ยประมาณนี้นะ วิธีการเล่น Monster Hunter Rise เนี่ยครับ สังเกตดู ตอนแรกหางมันจะคมๆใช่ไหม ผมตีจนหางแตกมันก็จะเบี้ยวๆเนี่ยครับ แล้วก็หัวมันตอนแรกมีผม ผมตีจนผมร่วง <laughs> นั่นคือแสดงว่าหัวแตกนะครับ เรียบร้อย แม่นางพิงกี้ซ่าซ่า0.7 ผม เนี่ยครับ เราค่ายเกริซูชิได้นะครับ และได้ของของมันมาเยอะขึ้นนะครับ อันนั้นคือของที่เราเล่ได้คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้คือเสริมได้มาอีกนะครับ มีหนัง นะครับ แล้วก็มีหางนะครับ Broken Part Reward นะครับ เมื่อเราทำลายส่วนหางได้ มีโอกาสนะครับ ไม่ได้ทุกครั้งนะ มีโอกาสที่จะได้หางเสริมมานะครับ ซึ่งเราแล่ไม่ได้ใช่ไหม เมื่อกี้เราแล่มันไม่ได้ แต่มันจะได้ใน Quest Reward เนี่ยครับ มีโอกาสได้ขึ้นมา นี่ได้หนังแล้วก็ได้หาง อันนี้ตัวธรรมดานะครับ นี่เราก็ take all หมดเลย เรียบร้อย ตัวสัตว์เลี้ยงเราก็ level up ด้วยนะครับ อัพตามเรามาเลยนะ อะไรไม่รู้สักอย่างนะครับ <laughs> คุยกับเราอยู่นะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนที่จะปิดคลิป ก็คือ พอเราทำ quest พิเศษนะครับของ ที่เราทำได้นะครับในหมวด 1 ดาวนะ มันก็จะมีเป็น quest level 2นั่นเอง 2 ดาว
クエストリストは
นี่ครับ เราไม่จำเป็นต้องเล่นทุก quest นะ เราเล่นแค่มันบอกว่าให้เล่น2 quest key นะครับ เราเล่น2 quest แล้วก็ทำ quest พิเศษ ก็จะจบในเลเวล1เลย แล้วก็ขึ้นมาเลเวล2เลเวล2นี่ให้เราทำ3 quest หลักเนี่ย3 1 2 3 อันนี้คือค่าอาซูรอสนะครับ มีเกรดเบกกี้นะครับ แล้วก็ แลมโบกินี <laughs> แลมโกบินะครับลาโกบิ ผมเรียกแลมโบกินี่แล้วกัน <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็น3 quest หลัก พอเราทำ3 quest หลักนี้เสร็จ ก็จะขึ้นมา quest พิเศษ พอเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเลเวล3นั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ Monster Hunter Rise ใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe lungmeefaster ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ Pinky Sasa 007 สำหรับ EP นี้บ๊ายบายเพียงเท่านี้ครับ จุ๊บๆ